ไปกันที่อีกหนึ่งละครค่ะพี่ๆละครเรื่องนี้เกมรักปาฏิหาริย์ค่ะคุณผู้ชม ถ้าพูดถึงหนึ่งตัวละครที่มีปมเรื่องครอบครัวแล้วเขาก็ชีวิตน่าสงสารมากจริงๆนะคะนั่นก็คือตัวละครพาดค่ะที่เจดพิพัฒน์รับบทนี้แหละคุณผู้ชมเพราะอะไรคิดว่าแม่อย่างรำพาหรือว่าพี่นกสินจัยเนี่ยไม่รักพอมีครอบครัวใหม่ก็ผลักใส่ให้ตัวเองไปอยู่เมืองนอกตั้งแต่เด็กมันก็เลยกลายเป็นปมของเขาในใจอะเนาะคุณผู้ชมหลังจากที่แม่ค่ะอย่างรำพาเนี่ยเขารู้ความจริงว่าเฮ้ยคนที่อยู่ในร่างเนี่ยไม่ใช่ทีทัศน์นะแต่เป็นพาดนะคะที่อยู่ในร่างของฟิล์มก็เลยพยายามทำทุกอย่างเพื่อชดเชยความรักค่ะที่ตัวเองอะละเลยลูกชายคนนี้ไปเอางี้คุณผู้ชมค่ะใครที่รอดูนะว่าแม่ลูกคู่นี้เนี่ยเขาจะทลายกำแพงในใจกันได้สักทีแบบเมื่อไหร่สักทีคืนนี้บอกเลยค่ะเตรียมกระดาษทิชชู่ไว้ได้เลยคุณหมดไปเยอะแน่นอนเพราะว่าเบื้องหลังการถ่ายทำฉากนี้เนี่ยทางพี่นกสินจัยแล้วก็ฟิล์มนะคะน้ำตาแตกตั้งแต่อ่านบทเลยค่ะ
ตอนเราอ่านบทเราก็แบบโหนกร้องตลอดเลยนะแล้วคำแรกมาแบบเพราะมันรู้จักตัวละครอยู่แล้วแล้วกำลังจะทำอะไรร้องร้องร้องแล้วแบบตายแล้วถึงเวลาว่าเล่นจริงจะทำได้อย่างนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห ผมมันหนักเลยตั้งแต่ตอนซ้อมอะ
อืมเออ
แค่แบบฟังพี่นกอ่านบทน้ำตามันไหลออกมาเองผมไม่รู้กล้องเก็บได้ไหมคือแบบมันไหลออกมาเองอะ
อืม
เออเออคือแสดงว่าเราฟังอะเนาะ
คือมันเป็นความรู้สึก คือมันเป็นความรู้สึกของแบบไม่รู้ว่าตั้งหลายหลายฉากมาที่พลาดกลับมาแล้วแบบคิดถึงแม่มันเป็นความคิดถึงที่มันซ่อนอยู่ข้างในที่เหมือนพลาด20 ปีที่มันที่ตัวพลาดพยายามหลอกตัวเองมาตลอดว่าแบบเฮ้ยกูไม่เอาบ้านนี้แล้วนะฉันไม่เอาบ้านหลังนี้แล้ว
เปิดโอกาสให้แบบได้ระบายทุกอย่างออกมาอะไรเงี้ยแล้วแบบ พูดกันต่อหน้าตรงๆอะไรเงี้ยมันเป็นแบบ message ที่ทุกคนแบบ
ผมเชื่อว่าทุกคนเฝ้ารอ
นะ
อืมอืม
ใช่ใช่ค่ะ
จริงคุณผู้ชมแล้วคือการแสดงของทั้งฟิล์มเนาะและพี่นกสินจัยอีกอ่ะโอ้โหคือฉากนี้คุณผู้ชมพลาดไม่ได้จริงๆคืนนี้นะคะห้ามพลาดเกมรักปาฏิหาริย์ สองทุ่มครึ่งนั่นเองค่ะ